BENZ VITO W447 หรือ BENZ VITO ทุกรุ่นทุกโฉม BENZ VITO 639 V250D อัปเกรดช่วงล่างให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร BENZ VITO ทุกรุ่นทุกโฉมอัปเกรดช่วงล่างใหม่ด้วยโช้ค OZY แบบ sub tank เราทำการติดตั้งโช้ค OZY แบบ sub tank ด้านหลังเพียง 2 ตัว คู่กับสปริงเดิมๆในรถ BENZ VITO ทุกรุ่นทุกโฉม ไม่ว่าจะเป็น BENZ VITO W447 BENZ VITO 639 หรือ V250D โช้ค OZY แบบ sub tank ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน มาพร้อมระบบวาล์ว Auto ควบคุมช่วงล่างให้ลดแรงดีดทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง สังเกตได้ว่าโช้ค OZY ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่กว่าโช้คเดิมที่มาจากโรงงาน โช้ค OZY แบบ monotube แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน สามารถควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดีทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงทำให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลง ส่งผลทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง โช้ค OZY แบบ sub tank ติดตั้งใน BENZ VITO ทุกรุ่นทุกโฉมคู่กับสปริงเดิมๆหรือระบบถุงลม นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือนไปยังห้องโดยสาร ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP ด้านหลังนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสารโช้ค OZY แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆในรถ BENZ VITO ทุกรุ่นทุกโฉม ไม่ว่าจะเป็น BENZ VITO W447 W639 V250D โช้ค OZY แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน มาพร้อมระบบวาล์ว Auto ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงและช่วงล่างได้ดี ส่งผลให้อาการสะเทือนมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP ด้านหลัง นั่งนุ่มนวลนั่งสบาย กับทุกสภาพถนน โช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริงเดิมๆหรือระบบถุงลมใน BENZ VITO ทุกรุ่นทุกโฉม ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงขับขี่อย่างมั่นใจ สมรรถนะหนึบนิ่ง BENZ VITO ทุกรุ่นทุกโฉม ไม่ว่าจะเป็น BENZ VITO W447 W639 V250D อัปเกรดช่วงล่างด้านหลังด้วยโช้ค OZY เพียง 2 ตัว นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย BENZ VITO W447 W639 V250D ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP ด้านหลังนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือน โดยโช้ค OZY แบบ sub tank การันตีผลงานมากมาย สนใจติดต่อเมิร์ด4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7